สวัสดีค่ะ นาฏค่ะ นาฏเป็นนักแสดงละครเวทีค่ะ แวบแรกเมื่อคุณได้ยินคำว่านักแสดงละครเวทีคุณนึกถึงอะไรคะ ต้องเล่นใหญ่ ต้องโชว์เก่งแน่เลย หรืออาจจะต้องตลกแน่เลย หรืออาจจะนึกถึงคำนี้ค่ะ นักแสดงอาจจะเสแสร้งแกล้งทำเก่ง แต่นาฏไม่ได้เก่งแบบนั้นค่ะ นาฏก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ ธรรมดา แล้วก็ไม่สวยไม่หล่อ อาจจะไม่มีอะไรทำให้คุณได้บันเทิงในวันนี้ แต่ว่าเป็นเพราะละครเวทีในแบบที่น่าสนใจนะคะ มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจความจริงบางอย่างที่มันอยู่ข้างในตัวเราค่ะ ลองดูไหมคะ อยากให้ทุกคนลองค่ะ ลองยืนขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ยืนเฉยๆค่ะ เชิญค่ะ เอามือไว้ข้างตัวนะคะ แล้วก็มองกว้างๆ แต่จินตนาการว่ามีคนสักร้อยคนกำลังมองเราอยู่นะคะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ เอาละค่ะ ผ่อนคลายค่ะ เชิญทุกท่านนั่งลงค่ะ คุณรู้สึกไงคะ เมื่อกี้ คุณเจออะไรบ้างในเวลาสั้นๆเมื่อกี้นี้ คุณอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำ เมื่อกี้ทำไปทำไม เนี่ยค่ะ แบบฝึกหัดแรกของการเป็นนักแสดง อ่า คือการไม่ทำอะไรเลย การอยู่เฉยๆ การยืนอยู่เป็นตัวเอง การยืนอยู่อย่างว่างเปล่าค่ะ นี่คือการฝึกนักแสดงโดยครูของนาฏนะคะ คุณคำรณคุณดิลก ผู้ก่อตั้งและก็ผู้กำกับของพระจันทร์เสี้ยวการละคร พวกเราเป็น ละครในสายใช้ร่างกายหรือว่า body base นะคะ ค่ะ หลายคนก็อาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำเมื่อกี้ทำทำไม แล้วมันเสียเวลานะ เออ เนี่ยค่ะ พอเรายืน ตอนครั้งแรกที่นาฏทำ เรานึกถึงนี้ค่ะ เรานึกถึงว่าคนที่มองเราอยู่เนี่ย เขาจะคิดยังไงกับเรา มันเกิดความคาดหวังค่ะ ว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้ทำ นั่นคือความคาดหวังที่เราคิดว่ามาจากคนอื่น และมันสะท้อนค่ะ มันสะท้อนว่ามันเป็นความคาดหวังจากตัวเราเองนั่นเอง และมันน่ากลัว แต่ก็น่าแปลกค่ะ ในความเงียบนั้นน่ะ เราได้ยินเสียงข้างในตัวเราค่ะ เราได้ ได้ ได้ตระหนักรู้ถึงร่างกายตัวเรา มันเหมือนกับการถูกปลุกให้ตื่นนะฮะ เราเหมือนกับว่าค่อยๆได้เห็นตัวเองทีละน้อยอะค่ะ มันเป็นการได้เผชิญหน้ากับตัวเองเป็นครั้งแรก นั่นคือเป็นกระบวนการแรกๆของการฝึกนักแสดงคือให้รู้จักตัวเอง ได้เข้าใจจิตใจที่แท้จริงของเรา ส่วนกระบวนการต่อมานะคะ เราก็จะฝึกเพื่อให้ตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนกับสื่อกลางในการสื่อความหมายนะคะ ตัวเราจะเป็นเหมือนภาชนะหรือว่าคอนเทนเนอร์ค่ะ ที่พร้อมที่จะบรรจุเรื่องราวเนื้อหาตัวละครต่างๆได้ มันเหมือนกับว่าเราเป็นคล้ายๆกับดินนะคะ ที่พร้อมจะถูกปั้นเป็นอะไรก็ได้นะเราจะต้องมีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนะมันถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ไหมคะว่าถ้าเรารู้ถึงร่างกายของเราแล้วเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง อยากนะคะ ทุกท่านมีกระดาษแล้วก็มีปากกาหรือดินสออยู่ที่โต๊ะนะคะ ที่เก้าอี้นะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ อยากให้ลองค่ะ นี้อยากให้ลองนะคะ พร้อมนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ ใช้ปากกาหรือดินสอลากเส้นอะไรก็ได้ค่ะ ทำเลยนะคะ ลากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ลากแล้วนะคะ โอเค พอค่ะ คราวนี้เอากระดาษกับปากกาหรือดินสอวางนะคะ อยากให้ลองอันนี้ค่ะ เราจะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ ลากเส้นเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเราลากเส้นในอากาศ ลองดูนะคะ เริ่มค่ะ มาเสร็จแล้วนะคะ อีกครั้งค่ะ อยากให้ลองอันนี้ค่ะ เปลี่ยนปลายปากกาหรือว่าปลายดินสอมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วลากเส้นค่ะ เริ่มนะคะ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่อนคลายค่ะ รู้สึกไงคะ เมื่อกี้เจออะไรบ้าง หลายคนอาจจะบอกว่ามันแปลกๆนะ มันอธิบายไม่ถูก หรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่ามันก็สนุกดี หรือว่าอาจจะบอกว่าไอ้ที่ทำเมื่อกี้มันประหลาด ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน ตอนที่น่าได้ทำครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ และเราไม่รู้จะจะจัดการยังไง คือร่างกายมันไม่ค่อยไปอะ ทำไมไม่รู้ โดยเฉพาะตรงนี้ ทำไม ทำไมลำตัวเราจึงไม่ค่อยกล้าที่จะเคลื่อนไหวหรือขยับ พอฝึกต่อมานะคะ ถึงรู้ว่าตัวเราเนี่ยมันถูกตกอยู่ภายใต้ข้อกำหนดจากภายนอกมากเกินไป แล้วมันค่อยๆฝังเข้ามาในตัวเราอะค่ะ โดยที่เราไม่รู้ตัว คราวนี้พอเราถ้าเราฝึกจนเรารู้ตระหนักรู้ถึงร่างกายของเราเนี่ย มันจะทำให้เราค่อยๆเชื่อมโยงร่างกายกับจิตใจได้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าร่างกายของเรานั้นมันไม่โกหก และร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่สะท้อนข้างในจิตใจของเราค่ะ นี่คือการด้นสดหรือการ improvisation ทำเลยสดๆ คิดเลยทำเลย มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับนักแสดง นาฏเองก็เคยกลัว มันเหมือนกับการที่ตอนที่เราเป็นนักเรียนนะคะ เราลืมอ่านหนังสือไปสอบ แล้วเรากำลังเข้าห้องสอบแล้วอะค่ะ มันให้ความรู้สึกแบบนั้น เรากำลังเคว้งคว้าง เรากำลังรู้สึกวิตกกังวล และนั่นมันคือความรู้สึกน่ากลัว พอเราฝึกไปมากๆค่ะ เราจะฝึกที่จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะปล่อยค่ะ ต้องปล่อยความคาดหวังออกไป แล้วก็อยู่กับตรงนี้ค่ะ อยู่กับตรงนี้เวลานี้ อยู่กับณปัจจุบันขณะ แล้วก็มีความตระหนักรู้ตัวในขณะที่เราทำการเคลื่อนไหว และความกังวลจะค่อยๆน้อยลง เราจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และเมื่อกี้นี้มันก็เกิดการสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย คราวนี้ขั้นตอนต่อไป เราก็จะฝึกอีกค่ะ ฝึกที่จะลดอัตตาตัวเองลง ฝึกที่จะสลายตัวตนของเราลง เพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่น เราต้องทำงานร่วมกันกับกลุ่ม หลายคนอาจจะสงสัย อ้าว เมื่อกี้นี้เราฝึกเพื่อที่จะได้เจอตัวเราเองแล้วนี่ เราเจอตัวตนของเราแล้วนี่ แล้วเวลาที่เราไปรวมกลุ่มกับคนอื่น แล้วตัวตนของเราอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ข้างในลึกๆ คอยเฝ้ามอง เฝ้าสังเกต ภาวะต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น เฝ้าสังเกตการกระทำต่างๆที่เราเกิดที่กำลังเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าเราได้พักวางความเป็นตัวเรา ซึ่งมันมีลักษณะเฉพาะ เราวางไว้ก่อน แล้วเราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรับบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งมวลพลังงานเดียวกันกับกลุ่มได้นะคะ ข้อดีอีกอันหนึ่งของการตระหนักรู้ก็คือว่ามันจะทำให้ช่วยอ่ะช่วยให้นักแสดงเนี่ยไม่หลงติดอยู่ในบทบาทใดบทบาทหนึ่งจนไม่อยากออกมา คราวนี้ช่วงหลังเนี่ยนาก็มีโอกาสนะคะได้ใช้กระบวนการแบบนี้ไปฝึกนักแสดงไปสอนน้องๆในมหาวิทยาลัยหลายที่นะคะก็เลยได้มีโอกาสได้เห็นร่างกายในหลายๆแบบ คือเราก็เลยสังเกตเห็นว่าบางคนน่ะเป็นมีมีร่างกายที่เรียบร้อย ดูดีดูเหมาะสม แต่เวลาที่บอกว่าลองสวมบทบาทเป็นตัวละครอื่น แต่ทำไมไม่ยอมไป เราจะเห็นว่านักแสดงเนี่ยพยายามที่จะเล่นหรือว่าใช้หัวเล่น แต่ว่าไม่ยอมให้ตัวหรือร่างกายของเราเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย มันเหมือนกับว่าเรากำลังมองดูร่างกายที่กำลังถูกกักขังอยู่ เพราะอะไร เพราะว่าเคยชินในการที่ถูกสมองสั่ง อาจจะเคยชินในการรับบทบาทเป็นนักเรียนมาเกือบตลอดชีวิต เราก็จะมาชวนค่ะ ชวนให้ทุกคนเนี่ยลองอยู่กับตรงนี้ อยู่กับณปัจจุบันขณะ แล้วก็ตระหนักรู้ตัวโดยการใช้การเคลื่อนไหวค่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นการเปิดประตูทางร่างกาย เพื่อที่จะค่อยๆกลับเข้าไปทำความเข้าใจทำความรู้จักกับตัวเอง แล้วก็จะค่อยๆปล่อยให้ตัวเราเนี่ยได้แสดงตัว ปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ขยับเคลื่อนไหว มันเหมือนกับว่าปล่อยให้ร่างกายของเราได้พูดนะคะ อยากให้ลองดูอันนี้ค่ะ อยากให้ลองดูว่าถ้าดูแล้วเนี่ยคุณจะมีความคิดอะไร หรือว่าคุณจะรู้สึกอะไร นั่นคือกระบวนการมีส่วนร่วมของคุณค่ะ ในฐานะผู้ชมของเรา นาฏผู้สร้างงานหรือผู้ทำการเคลื่อนไหว ไม่มีคำตอบตายตัวให้นะคะ เราใช้การเคลื่อนไหวเนี่ยอยากจะเป็นสื่อกลางค่ะ อาจจะเป็นการกระตุ้นให้รู้ให้ทุกคนรู้สึกว่ามันอะไรนะ มันน่าฉงน มันน่าสงสัย หรืออาจจะเกิดการตั้งคำถาม หรือแม้แต่ความคิดความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น น่าสนใจอันนี้ค่ะ สนใจว่ามีช่องว่างให้กับผู้ชม ในการใช้ความคิดมาเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหวของเราค่ะ